สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเซตบอทให้มันขายของกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปใน control ที่เราจะเซตบอทเลยนะครับ อย่างอันนี้ผมตั้งไว้ว่าขายของตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปเลย จากนั้นให้เราเปิดไฟล์ shop ขึ้นมานะครับ คือถ้าเราจะเซตบอทขายของ เราก็ต้องทำให้มันขายของให้ได้ก่อนครับ เปิดไฟล์ shop ขึ้นมานะครับ Open หรือ Edit ขึ้นมาก็ได้ฮะ ให้มันขึ้นมาในจะอธิบายเป็นอย่างๆมาเลยนะครับ ตรง Shop Title ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้บรรทัดเนี่ยครับ หมายถึงชื่อร้านครับ อย่างเช่นเราจะขายชูรูเราก็ตั้งชื่อให้มันแบบเหมาะสมครับ กับ กับของที่เราจะขายครับ มันจะได้คนคนซื้อจะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ขายของได้ไว อ่า แล้วก็บรรทัดต่อมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Shop Auto Start ก็หมายถึงว่า อ่า จะให้บอทเปิดร้านเองเลยไหมอะไรเงี้ยครับ โดยที่ไม่ต้องสั่ง คือปกติเราใช้คำ command หรือว่าคำสั่งในการสั่งบอทให้ปิดหรือเปิดร้านได้อยู่แล้วนะครับ ในบอท ถ้าเราตั้งศูนย์ไว้ก็คือมันจะไม่ตั้งร้านอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเราจะทำบอทตั้งร้านยังไงเราก็ต้องตั้งศูนย์ เอ้ย ตั้งหนึ่งครับ มันจะได้เปิดร้านเองเลยครับ เวลาเปิดบอทมาก็เปิดร้าน แล้วก็สองอันนี้จะเป็นเรื่องของเวลานะครับ อ่า เวลาในการจัดการ อย่างอันนี้เวลารอ สมมติว่าเรา อย่างบรรทัดเนี่ยครับ บรรทัดที่สี่เนี่ย Shop Start Wait ก็คือรอหนึ่งวินาทีฮะ ในการ ในการที่จะตั้งร้าน เข้าเกมมาปุ๊บรอหนึ่งวิเราจะตั้ง เราอาจจะหน่วงไว้หน่อยก็ได้ ในกรณีที่เราตั้งร้านขายของเยอะๆ อย่างของแบบสิบชิ้นอย่างเงี้ยฮะ หนึ่งวิมันไวไปครับ มันดูแล้วแบบ เออ ไอ้นี่บอทนี่หว่า สิบวิไม่มีคนที่ไหน เอ้ย หนึ่งวิไม่มีคนที่ไหนตั้งของสิบชิ้นได้ เราอาจจะหน่วงห้าวิ สิบวิ อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ผมตั้งหนึ่งไว้ก่อน เพราะว่าอธิบายให้ดูเฉยๆ อ่า อ่า ตรงนี้ไม่ต้องสนฮะ ตรงนี้คือปิดร้าน ปิดร้านเมื่อขายของหมดหรือเปล่า สมมติว่าขายของ ขายของ จริงๆมันก็ปิดอยู่แล้วนะ น่า น่า ความหมายมันน่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งหมด ถึงจะปิดนะฮะ สมมติขายของสิบอย่างเนี่ย ของชิ้นหนึ่งหมดปุ๊บปิดเทอมใหม่ อ่า น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ตั้งสูตรไว้ก็ได้ครับ จริงๆไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารู้ไว้ก็ดี ตัวนี้ shop look ก็คือการหันหน้าครับ หันหน้าไปทางทิศทางไหน สมมติว่า เวลาเข้าเกมมาเนี่ย หน้าของเราจะมุ่งไปทางทิศเหนือใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าแบบถ้าตั้งสี่ไว้เนี่ย มันก็จะลงมาทางทิศใต้ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเลขนี้มันมีอะไรบ้าง แต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ปล่อยว่างไว้ เพราะว่ามันจะดูแล้วเหมือนคนมากกว่าบอทครับ มันจะทำงานอัตโนมัติเกินไป แนะนำอย่างนั้นดีกว่า โอเค ก็ประมาณนี้ใน shop ต่อมาก็จะมาเซตที่ชื่อ item ที่เราจะขาย อย่างอันนี้เขาเซตไว้คือ panty กางเกงใน อ่า เกงใน เกงใน อันนี้ quality อ่า ไม่ใช่ quality ดิ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ช่างมัน <laughs> อ่านไม่ออก ก็ปรับ ปรับเป็น เอ่อ จำนวนที่จะขายครับ สมมุติว่าอย่างเกงในเงี้ยเราขายได้ทีละตัว เราก็ต้องใส่หนึ่งอยู่แล้วครับ จะไปใส่สิบเอ็ด มันก็ขายสิบเอ็ดตัวไม่ได้ ต้องใส่หนึ่ง โอเค print price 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 นี่ว่ะ price หรือคือราคาที่จะขาย อ่า อันนี้นี่เขาใส่ไว้สองอันนะครับ เป็น overbox กับ panty ก็คือ ก็คือ overbox เนี่ยขายสิบเอ็ดอัน สมมุติในรถเข็นมี มีสามร้อยอัน มันก็จะตั้งแค่สิบเอ็ดอันฮะ เพราะมันกำหนดไว้สิบเอ็ดอัน ต้องใส่จำนวนที่เราจะขาย อย่างสามร้อยอัน เราก็ใส่ไปเลยสามร้อยอัน มีน้อยกว่านี้มันก็จะตั้งจำนวนที่มีอยู่ครับ แต่ถ้ามีมากกว่านี้จะตั้งแค่สามร้อย อันนี้เป็นราคา อันนี้ก็คือจะสมมติว่าเราจะตั้งหลายๆชิ้น เราก็หมายถึงหลายๆอย่างนะฮะ เราก็ทำสามสี่ไปเรื่อยฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเอา ให้มันตรงกับใน item ครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ table อะไรครับ แค่นี้บอทก็จะขายของอัตโนมัติแล้วครับ ส่วนใน config ก็จะเป็นในส่วนของการหยิบของในกรณีที่เราจะเซตของหลายๆชิ้น อย่างเช่นขยะ อย่างเช่นของทำยา สเต็ม อะไรเงี้ย เราก็จะมาเซตในเปิด config ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเราหา store เลยครับ store นี่ครับ store store เราก็จะใส่เป็นหนึ่ง อย่างที่เคยอธิบายไว้ครับ หนึ่ง หนึ่งคือเปิดใช้งานคลัง อ่า เอ็น พี ซี คือพิกัด พิกัด อันนี้ผมใส่พอนเทล่าแล้วกันนะ ถ้าจำได้ เทล่า แต่ถ้าขายของที่มอก็ใส่ที่มอไปนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าพิกัดที่มออะไร สอง แค่นี้ครับ เซตแค่นี้เอง สองบรรทัดเองในการหยิบของ ส่วน step ก็ค่า default ก็ใช้ได้อยู่แล้วครับ ใช้ได้เกือบทุกเมือง ยกเว้นโคโมโด อ่า save เลยนะครับ ปิดแล้ว save เลย แล้วก็เรามาตั้ง item ที่จะหยิบ ใน item control อ่า item ที่จะหยิบเราต้องก๊อปจากตัว all นี่มาครับ มาวางไว้ปุ๊บ เราจะให้มันหยิบอะไรบ้างล่ะยกตัวอย่าง stem แล้วกันนะครับ stem โอเค stem จำนวน ชื่อนี้ให้ตรงนะฮะ ถ้าไม่ตรงมันจะไม่หยิบนะครับ ชื่อตัว S ตัวเล็กก็ไม่หยิบแล้วครับ จำนวนที่จะหยิบใส่ตัว เอาหนึ่งหนึ่งอัน ใส่ตัวนะฮะ หมายถึงว่าถือไว้กับตัวนะ หนึ่งอันพอ เราไม่ไม่สนอะไรมาก อาจจะเซตสักห้าอันก็ได้ แล้วก็ถ้าเหลือ หนึ่ง ถ้าเหลือต่ำกว่าหนึ่งให้หยิบในคลัง อันนี้สำคัญครับ อันเนี้ย บรรทัดเนี้ย ใส่รถเข็น ใส่รถเข็นที่กี่อันนะสี่พันอันแล้วกันครับ เออ ผมข้ามตรงนี้ไปเลย ไอ้ตรงนี้คือเก็บของใส่คลังนะครับ ความหมายคือ เมื่อไอเทม อันเนี้ยมันเกิน เกินที่เรากำหนดเกินห้า ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่มันจะเก็บใส่คลังหมด แล้วก็พกไว้ในตัวห้า ถ้าเราจะปิดเราก็ตั้งเป็นศูนย์ก็ได้ครับ ก็คือ มีในตัวเกินห้าก็ก็ได้ ก็ไม่ต้องเก็บนะครับ อ่า อย่างนั้นก็ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่า cart to keep ก็คือ หยิบ มาในรถเข็นเท่าไหร่ อ่า สี่พัน แล้วก็เหลือในรถเข็นต่ำกว่าเท่าไหร่ ให้หยิบให้เปิดคลังใหม่ อ่า เซตไว้หนึ่ง อ่า cart to store อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกับอันนี้ที่ผมอธิบายนะ เมื่อในรถเข็นถ้ามีเกิน สี่พัน เนี่ย มันจะเก็บเข้าคลัง อันนี้เราไม่ต้อง ไม่ต้องหวังดี ปิดเลยฮะ นี่ อันนี้สำคัญเหมือนกันฮะ เอ่อ จากในคลังหยิบมาใส่ตัวเนี่ย เปิดไว้ไหม เนี่ย จะเปิดฟังก์ชันนี้ไหมว่างั้นเถอะ เปิดดูแล้วครับ เราต้องหยิบเข้าตัวก่อน true R U E true อันนี้อีกนะฮะ จากคลังเนี่ย เก็บของเข้าหยิบของเข้ามาสู่รถเข็นเนี่ย จะเปิดไว้ไหม อันนี้มันปิดไว้นะครับ เราต้องเปิดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขายของไม่ได้ มาตั้งเลยครับ true ป้าบ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ บอทก็จะหยิบ ไอเทมลง ในรถเข็นแล้วครับ พร้อมขาย ถ้าเราจะทำหลายๆอัน เราใส่คอมมาก็ได้ฮะ ในกรณีที่มันเป็นไอเทมขยะเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะขายอย่างอื่นด้วยล่ะ อย่าง โอเวอร์บ็อก อ่ะ เพราะน้ำหนักมันไม่เท่ากันเนี่ย โอเวอร์บ็อก นี่ใส่รถเข็น สี่พัน ไม่ได้นะครับ เพราะน้ำหนักมันมากกว่า ยี่สิบ เท่า เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบ เท่าดิ น้ำหนักมัน ยี่สิบ อะครับ ไอ้นี่มันน้ำหนักแค่หนึ่ง อย่างเงี้ย เราจะไปใส่คอมมาขั้นไม่ได้ เราต้องแยกออกมา ต้องแยกออกมาอย่างนี้ นี่ เนี่ย ก็จะมีสองอันแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อไป อ่ะ ผมลองเซตเลยนะ โอเวอร์บ็อก เหมือนกันเลย แต่เราแค่จัดการตรงนี้เฉยให้มัน balance กัน อ่า อันเนี้ยน้ำหนักรถเข็นโดยปกติแล้วเนี่ยจะมี แปดพัน อันนี้เราหยิบมาแล้ว สี่พัน ก็เท่ากับเหลืออีก สี่พัน สี่พัน โอเวอร์บ็อก หนัก ยี่สิบ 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 สิบ อันก็ สองร้อย ร้อย อันก็ สองพัน สองร้อย อันก็ สี่พัน อ่า ก็หยิบ สองร้อย อัน อ่า เนี่ย แบบนี้ครับ ในแค่นี้ก็น้ำหนักเต็มแล้ว จะหยิบอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้นะ อ่า บางทีเราต้องรู้ด้วยว่ารถเข็นเราอ่ะมันมีพื้นที่ว่างเหลือเท่าไหร่ อ่า เนี่ยครับ แค่นี้ก็จะหยิบละ หยิบสเต็ม สี่พัน ใส่รถเข็นพร้อมขาย โอเวอร์บ็อก สองร้อย อันใส่รถเข็นพร้อมขาย ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วมั้ง อย่างอื่นมีอะไรไหม อ่า เพิ่มเติมนิดนึง เพิ่มเติมนิดนึงก็ใน config ตัวนี้นะครับ อ่า โดยปกติแล้วเนี่ย บอทมันจะตั้งไว้ว่า attack auto attack auto คือตีทุกตัวเลย monster ทุกตัว ทีนี้บอทขายของเราไม่ต้องตีมอนครับ มันไม่จำเป็น เราก็ปิดศูนย์ไปละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย มันจะเดินเข้าไปตีฮะ แต่มันตีไม่ได้ มันก็จะเดินกลายเป็นเดินตามสัตว์เลี้ยงเขา ปิดไป แล้วก็อะไรอีกอะ random walk random walk เดินสุ่มเนี่ยไม่ต้องเดินฮะ ยืนอยู่กับที่ ยืนอยู่กับที่ แล้วก็ใน เอ่อ lock map ครับ ก็ครับ lock map ก็คือ map ที่เราจะขายของแหละครับ สมมติว่าตั้ง Morlock M O R O T C เนี่ย มันก็จะขายตรงไหนก็ได้ครับ ของ Morlock อ่า ผมแนะนำว่าให้ตั้งพิกัดด้วย อย่างเช่น พิกัดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเดินไปที่พิกัดนี้เพื่อขายของเท่านั้นนะฮะ save map ก็ อ่า อันนี้ตั้งศูนย์ไปก็ได้ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องบีวิงมาฮะ เดินไป เก็บของเฉยๆ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละครับ การเซต จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ